เลยครับ มาดูกันว่าวันที่ 14 ครับ วันที่ 14 ครับ วันที่ 14/2/68 มีอะไรกันบ้างครับ ลาวพัฒนาครับ วันพรุ่งนี้ครับ วันศุกร์ วันวาเลนไทน์ครับ นี่ครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ ลาวพัฒนา 564 64 65 64 ครับ 564 64 56 54 ครับผม โอ้ 54 ออกไปแล้วว่ะ ไปแล้วครับเนาะ มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 49 29 59 แล้วก็ 21 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ดูเป็นแนวทาง ดูเพื่อความเพลิดเพลิน ดูเพื่อความสนุกสนานครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางของวันที่ 14 ครับผม เดี๋ยวไปดูครับ ไปดูของ อ.ดงนาเพลินครับ ไปดูแนวทางของ อ.ดงนาเพลินครับ ครับ วันที่ 14 ครับ แนวทางของ อ.ดงนาเพลินแป๊บหนึ่งครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม น้อยหนึ่งครับ อ่ะ นี่นะครับ เอาเบิ่งก่อนนะครับเด้อ 564 64 65 64 ครับผม 54 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 95 แล้วก็ 94 29 21 ครับ แมวน้อย แมวน้อยมาอีกนะครับ แนวทางของแมวน้อยครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยของแมวน้อยเหมือนเดิมครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป มีแมวน้อยกับ อ.ดงนาเพลินครับ วันที่ 14 เหมือนกันเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม มาแล้วครับ รัฐบาลไทยวันที่ 16/2/68 แมวน้อย แมวน้อยครับ แล้วก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางของแมวน้อยครับ อย่าลืมนะครับ มาแล้วครับ เราก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เอ้ย ครับ นะครับเด้อ รัฐบาลไทยแมวน้อยครับผม มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 349 49 34 39 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 349 3439 ครับ รัฐบาลไทยครับ เดี๋ยวมาดูวันที่ 14 ของ อ.ดงนาเพลินกันบ้างครับ นะ มีอะไรครับ นี่ครับ วันที่ 14 ของ อ.ดงนาเพลินครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ เว้ย ยังมาต่ออีกเว้ย ว้าย วันที่ 14/2/68 ครับผม มาแล้วครับ อ.ดงนาเพลิน เข้าเต็มๆ 60 ครับ อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับเด้อ 142 1 วันที่ 14/2/68 ครับ ลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลิน มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เรามาดูรัฐบาลไทยครับ เรามาดูรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินครับ เป็นลาวพัฒนานะครับเด้อ อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ มักไผมักมันครับ แนวนี้ครับ นี่นะครับ เอา ดูรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินครับ นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินครับ 567 567 67 657 657 ครับ โอ้ยนะครับ สับหน้าสับหลังครับ อ่ะ บ่เป็นหยังนะครับ อ่ะ สับได้ละดีครับ 657 657 ครับ 657 6567 ครับ ยังไม่มีเพิ่มครับ เดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ เอ้า 657 6567 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ แนวทางวันที่ 15 นะครับ แนวทางวันที่ 15 รายวันที่ 15 ครับผม มาแล้วครับ 278 78 27 27 18 57 28 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 15 ครับผม เอาไปอีกครับ ไปเรื่อยๆ นะเนาะ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 1 2 วันที่ 15/2/68 รายวันรวม รายวันรวมครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 290 90 29 20 ครับ ตัวกันมี 60 50 55 ครับผม ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ โอ้ ครับ วันที่ 15/2/68 ครับ มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จัดขัดก็ผ่านครับ 290 90 29 20 ครับ 60 55 50 ครับ วันที่ 15 ครับผม เรามาดูวันที่ 15 ของแมวน้อยว่ามีอะไรบ้างครับ เรามาย้อนดูรัฐบาลไทยกันดีกว่าครับ เมืองรัฐบาลไทยกันนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ของอดงนาเพลิน657 657 57 65 67ครับผม657 57 65 67รัฐบาลไทยอดงนาเพลินครับ เรามาดูของแมวน้อยครับ ครับเอา เรามาดูของแมวน้อยก็ได้ครับของแมวน้อยก็ได้ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางของแมวน้อยแมวน้อยมาแล้วครับ349 49 34 39ครับ